สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผม วันนี้ผมจะมาทำการสปอยภาพยนตร์สยองขวัญที่มีชื่อเรื่องว่ามหาลัยเที่ยงคืน เนื้อหาในคลิปนี้จะเป็นการหยิบยกเนื้อหาสำคัญของทางภาพยนตร์มาสปอยให้ทุกคนได้รับฟังอย่างเข้าใจง่ายๆสำหรับคนที่ต้องการรับชมภาพยนตร์เรื่องนี้แบบเต็มๆสามารถรับชมผ่านทาง YouTube หรือลิงก์ที่ผมแปะไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับมหาลัยเที่ยงคืน เรื่องราวเปิดเรื่องมาที่คนไข้โรงพยาบาลบ้าคนหนึ่งซึ่งชายหนุ่มคนนี้เขาได้ยินเสียงคนไข้คนอื่นเขาจึงบอกให้คนอื่นนั่งเสียงเบาๆและให้เงียบๆซึ่งเขากำลังตั้งใจฟังเสียงนาฬิกาที่มันกำลังจะเดินมาถึงตรงเที่ยงตรงขณะนั้นนางพยาบาลเธอก็มาบอกกับชายหนุ่มคนนี้ว่าถึงเวลาทานยาแล้วค่ะแต่ว่าพยาบาลอีกคนหนึ่งก็มาปิดปากเธอไว้ไม่ให้เธอพูดแล้วก็พยักหน้าให้คนไข้คนนี้หยิบยาขึ้นไปทานหลังจากนั้นเขาก็ได้ยินเสียงเตือนของนาฬิกาซึ่งนั่นเป็นเสียงนาฬิกาโทรศัพท์ของพยาบาลซึ่งเธอก็ให้เขาดูว่ามันเที่ยงตรงแล้วซึ่งก็ทำให้ชายหนุ่มคนนี้นั้นตกใจเป็นอย่างมากและจู่ๆภาพที่เขาเห็นจากห้องของคนไข้ก็กลายเป็นห้องห้องหนึ่งที่มืดมากๆและเขาก็บอกว่าไฟไหม้ให้รีบถอดเสื้อออกเร็วเขาฉีกเสื้อผ้าของตัวเองและเขาก็จะบอกให้นางพยาบาลนั้นถอดด้วยแต่ว่าเมื่อเขานั้นเดินมาหานางพยาบาลกลับพบว่าเธอมีใบหน้าที่เป็นผีและเขาก็ร้องด้วยความตกใจ ซึ่งนั่นคือเหตุการณ์ที่เขานั้นได้เจอก่อนที่เขาจะช็อกและเข้ามาอยู่ในโรงพยาบาลบ้านนี้นั่นเองซึ่งสิ่งที่เขาได้เห็นเป็นห้องเรียนห้องหนึ่งที่มีนักศึกษาที่กลายเป็นผีนั้นเต็มไปหมดและเรื่องราวก็ตัดมาที่นักศึกษาสาวที่มีชื่อว่าสตาร์ซึ่งเธอเป็นหญิงที่โด่งดังในมหาวิทยาลัยและเธอก็มีเพื่อนของเธออีกสี่คนที่เป็นดาวเด่นเช่นกันหลังจากนั้นตัวของสตาร์เธอก็ได้เข้าไปพบกับท่านรองเรื่องที่เธอนั้นต้องการจะแก้ที่เธอนั้นติด F วิชาภาษาอังกฤษแต่ท่านรองก็บอกกับสตาร์ไปว่าเขาจะให้เธอแก้ก็ได้แต่เธอนั้นต้องมาเรียนเพิ่มกับรองที่ห้องศูนย์และมีข้อแม้ว่าต้องหาคนมาเรียนเพิ่มอีกห้าคนหลังจากนั้นตัวของสตาร์ก็เลยไปชวนเพื่อนๆในกลุ่มแต่เพื่อนๆก็ไม่เอาด้วยเนื่องจากว่าที่ห้องศูนย์มีข่าวลือว่ามีผีนั้นเต็มไปหมดทางนักศึกษาที่เคยเสียชีวิตที่นั่นแล้วก็มีหลายรุ่นที่เจอผีที่นั่นรวมถึงรุ่นพี่ที่ไปล่าท้าลองก็ได้เจอผีเข้าจังๆตัวของสตาร์เธอจึงบอกว่าเธอจะไม่ยอมที่จะติด F แบบนี้ยังไงเธอต้องเรียนจบให้ได้เพราะเธอจะไปเดบิวต์เป็นศิลปินที่เกาหลีเธอจึงจ้างเพื่อนๆของเธอด้วยแว่นตาแบรนด์เนมจึงทำให้เพื่อนๆของเธอนั้นตอบตกลงหลังจากนั้นทุกคนก็จะไปที่ห้องศูนย์แต่เมื่อมาถึง เพื่อนๆของสตาร์ก็พิมพ์คุยกันว่าที่นี่บรรยากาศมันแปลกๆขนลุกมากฉันว่าเราหนีกันเถอะซึ่งสตาร์นั้นก็บอกเพื่อนๆว่าเธอก็อยู่ในกลุ่มไลน์นี้ด้วยนะเพื่อนๆของเธอนั้นไม่เอาด้วยจริงๆถึงกับวิ่งหนีสตาร์ไปเลยซึ่งสตาร์เธอก็รับมาลัยมาจากเพื่อนๆที่กะจะมาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในนี้และขอให้เธอนั้นผ่านเรื่องนี้ไปได้หลังจากนั้นเธอก็เอามาลัยนี้ไปคล้องที่หน้าประตูห้องศูนย์และเธอก็ได้เจอกับหญิงสาวคนหนึ่งที่แต่งตัวเหมือนกับเธอไม่มีผิดซึ่งนั่นคือแฟนคลับของสตาร์ที่เธอมีชื่อว่าอ้วนซึ่งตัวของเธอนั้นก็บอกกับสตาร์ไปว่าเธอจะยอมทำทุกอย่างให้สตาร์เลยขอแค่เธอนั้นได้อยู่กับสตาร์ซึ่งสตาร์ก็บอกว่าเธอต้องการคนมาเรียนด้วยอีกสี่คนซึ่งอ้วนนั้นก็เตรียมไว้ให้เธอแล้วนั่นก็คือรุ่นพี่ที่เรียนไม่จบอย่างกุ้งหมูแล้วก็หมึกซึ่งเขาทั้งสามคนก็มีข้อแม้ว่าเขาจะมาเรียนกับสตาร์ก็ได้แต่ว่าเขาจะให้สตาร์ไปเป็นพริตตี้ในงานปาร์ตี้ของเขาซึ่งสตาร์ก็ตอบตกลง ส่วนอีกคนหนึ่งนั่นก็คือโอตะคุหรือเรียกสั้นๆว่าโอเขาเป็นคนที่ชอบถ่ายรูปมากๆสิ่งที่เขานั้นต้องการตอบแทนก็คือเขาขอถ่ายรูปสตาร์หลังจากนั้นพวกเขาก็ได้มาทำการเซลฟี่กันซึ่งกล้องมันก็จับไปที่ใบหน้าของทุกคนหมดเลยและเรื่องราวก็ตัดมาในวันที่ทุกคนนั้นต้องมาเรียนในห้องศูนย์ขณะนั้นเองก็มีชายหนุ่มอีกคนหนึ่งมาเรียนด้วยเขามีชื่อว่าคุณหลังจากนั้นรองก็ได้เข้ามาสอนทุกคนแล้วก็บอกกฎของห้องนี้ว่าเขาจะเริ่มสอนตั้งแต่ตอนสามทุ่มและจบลงตอนห้าทุ่มสี่สิบห้าหลังจากนั้นต้องรีบออกจากห้องศูนย์นี่และอีกข้อหนึ่งก็คือห้ามไปยุ่งกับศาลตรงหลังห้องนั่นหลังจากนั้นท่านรองก็เริ่มสอนไปเรื่อยๆจนถึงเวลาห้าทุ่มสี่สิบห้าพอดีเขาจึงบอกให้ทุกคนนั้นกลับบ้านได้และเรื่องราวก็ตัดมาที่หมูหมึกกุ้งที่พวกเขามาถ่ายคลิปในห้องนี้เชิญชวนทุกคนนั้นมางานปาร์ตี้ของเขาซึ่งเขาก็จะจัดในห้องศูนย์นี่แต่นี่เป็นเวลาเลยเที่ยงคืนมาแล้วซึ่งเขาก็พยายามจะพิสูจน์ให้เห็นว่าที่นี่นะไม่มีผีจริงๆหรอกจู่ๆก็มีวิญญาณโฉบไปโฉบมารวมถึงมานั่งอยู่ตรงศาลนั้นด้วยซึ่งขณะนั้นเองตัวของโอเขาก็เป็นคนถ่ายคลิปอยู่แต่เขานั้นก็ได้ยินเสียงแปลกๆซึ่งมันเป็นเสียงเหมือนอะไรบางอย่างขยับอยู่ซึ่งนั่นก็คือดวงวิญญาณที่มาปรากฏตัวตรงหน้าของโอแต่โอก็ไม่ได้หันไปดูได้ยินแต่เสียงเท่านั้นหลังจากนั้นท่านรองก็มาที่นี่พอดีแล้วก็มาไล่ทุกคนให้ออกไปทุกคนนั้นจึงรีบวิ่งหนีกระเจิดกระเจิงโอเขาวิ่งแยกมาคนเดียวและได้ยินเสียงแปลกๆเขาจึงหยิบมือถือขึ้นมาและถ่ายไปตรงที่เขาได้ยินเสียงซึ่งกล้องมันก็จับไปที่ใบหน้าสามใบหน้าแต่เขาไม่เห็นใครเลยขณะนั้นเองโอเขาก็ถอยหลังไป จนไปชนกับดวงวิญญาณขณะที่เขากำลังจะเซลฟี่เพื่อดูว่าด้านหลังเขามีใครหรือเปล่าแต่วิญญาณที่อยู่ตรงหน้าของเขาก็มาจับที่กล้องของเขาแต่นั่นไม่ใช่ผีแต่เป็นหมูหมึกกุ้งต่างหากและเรื่องราวก็ตัดมาในวันงานปาร์ตี้ซึ่งทุกคนนั้นก็มาจัดกันที่ตึกแห่งนี้โดยที่สตาร์ต้องมาเป็นพริตตี้ในงานนี้ด้วยซึ่งขณะนั้นเองพวกหมูหมึกกุ้งก็มาท้าดวลเต้นกับสตาร์ซึ่งขณะที่สตาร์กำลังจะมาเต้นกับพวกนั้นแต่ว่าก็มีชายหนุ่มกล้ามล่ำบึกสามคนมาบอกว่าใครอนุญาตให้มาจัดในห้องนี้และเขาก็พูดดูถูกว่าทุกคนที่นี่เป็นคนที่เรียนไม่จบต้องเรียนซ้ำสตาร์จึงบอกไปว่าอย่ามาด่าผู้เพื่อนๆของเธอแบบนี้นะพวกเขาจึงบอกไปว่าสตาร์น่ะอย่ามาอยู่กับคนพวกนี้เลยให้ไปอยู่กับพวกเขาดีกว่าแต่สตาร์กลับด่าพวกนี้ยับเลยแล้วก็บอกว่าถ้าแน่จริงก็มาเรียนกับเธอสิหรือว่ากลัวผีแต่พวกเขาก็ไม่เอาเพราะเขานั้นกลัวผีจริงๆหลังจากนั้นสตาร์เธอก็ไปเต้นกับหมูหมึกกุ้งและหลังจากจบปาร์ตี้ทุกคนก็มาขอบคุณสตาร์ที่บอกว่าเราเป็นเพื่อนกันแต่สตาร์ก็บอกไปว่าก็เป็นเพื่อนชั่วคราวไงเป็นเพื่อนในตอนเรียนเท่านั้นหลังจากเลิกเรียนทุกคนก็แยกย้ายกันไปซึ่งตัวของหมูหมึกกุ้งเขาได้ทำสูตรค็อกเทลมาใหม่ให้กับทุกคนได้ดื่มกันแต่จู่ๆสตาร์เธอก็มีอาการแปลกๆซึ่งทุกคนนั้นก็ตกใจเป็นอย่างมากเมื่อสตาร์นั้นหันมาและเธอกลายเป็นใบหน้าของผีหลังจากนั้นทุกคนก็พยายามวิ่งหนีสตาร์ตัวของโอเขาจึงหยิบกล้องมาถ่ายรูปแต่จู่ๆเขาก็กลายเป็นผีไปด้วยอีกคนหนึ่งซึ่งนั่นเป็นความฝันของอ้วนเท่านั้นเธอเผลอหลับไปในห้องเรียนหลังจากนั้นท่านรองก็บอกว่าถึงเวลาเลิกเรียนแล้วและพรุ่งนี้จะมี test ให้ทุกคนนั้นตั้งใจมาทำให้ได้ด้วยซึ่งตัวของสตาร์เธอก็เห็นว่าคุณเขาลืมสมุดที่เขาจดเอาไว้สตาร์จึงหยิบมาและสตาร์อ้วนแล้วก็โอทั้งสามคนจึงรีบออกจากที่นี่ก่อนเที่ยงคืนแต่หมูหมึกกุ้งกลับเผลอหลับไปเพราะว่าปาร์ตี้ดึกพวกเขาตื่นมาเลยเที่ยงคืนแล้วก็พบว่าในห้องนี้มีวิญญาณผีนั้นเต็มไปหมดเลยพวกเขาจึงพยายามจะเดินหนีแต่ก็เจอวิญญาณดวงหนึ่งมาอ้วกเป็นเลือดใส่หน้าเขาและเรื่องราวก็ตัดมาที่สตาร์เธอเอาสมุดจดของคุณนั้นมาดูและเปิดไปเรื่อยๆจนได้เจอกับตัวอักษรย่อว่าจดกเธอไม่รู้มันแปลว่าอะไรจึงไปถามกับอ้วนอ้วนจึงบอกว่าจะแดนกันหรือเปล่าเขาชวนสตาร์ไปแดนซึ่งขณะนั้นเองท่านรองก็มาบอกให้ทุกคนนั้นตั้งใจเรียนแล้วก็ถามว่าทำไมหมูหมึกกุ้งไม่มาเรียนพวกเธอก็ไม่รู้รองจึงบอกไปว่าให้ทุกคนนั้นตามเพื่อนมาเรียนด้วยและวันนี้ก็เลิกเรียนได้หลังจากนั้นสตาร์กับอ้วนก็ไปเข้าห้องน้ำเพราะว่าอ้วนนั้นคิดว่าจะมีปาร์ตี้จึงเอาชุดมาให้สตาร์นั้นเปลี่ยนจะได้ใส่เหมือนกันแต่ขณะที่อ้วนนั้นเข้าไปเปลี่ยนชุดสตาร์เธอได้เดินออกไปที่ด้านนอกเพื่อจะไปตามคุณขณะนั้นเองโอ ก็ได้แอบเข้ามาในห้องน้ำผู้หญิงเพื่อต้องการจะมาแอบถ่ายสตาร์นั้นเปลี่ยนเสื้อผ้าแต่ว่ามันเป็นเวลาเที่ยงคืนพอดีอ้วนเธอจึงไม่รอสตาร์แล้วไม่รู้ว่าสตาร์นั้นหายไปไหนเธอจึงรีบวิ่งหนีไปส่วนโอเขาจึงแอบเข้ามาในห้องน้ำเพราะคิดว่าสตาร์นั้นเปลี่ยนชุดอยู่แต่เมื่อเขาเข้ามาก็ได้เจอกับวิญญาณหญิงสาวที่มาปรากฏตัวให้เขาเห็นส่วนสตาร์ก็ได้เดินตามคุณไปและถามว่าคุณนั้นจะไปไหนคุณจึงพาสตาร์นั้นไปตรงลานที่เขานั้นทำบายเหนียกันซึ่งสตาร์นั้นก็จินตนาการว่าถ้าวันที่เธอนั้นเรียนจบก็จะมีพวกรุ่นน้องมายินดีกับเธอมากมายซึ่งคุณก็บอกไปว่าเขาจะเป็นคนติวให้กับสตาร์เองเราจะได้จบไปด้วยกันซึ่งนั่นก็คือจอดกนั่นเองจบด้วยกันหลังจากนั้นเรื่องราวก็ตัดมาที่อ้วนซึ่งอ้วนก็ได้บอกกับสตาร์ไปว่าโอได้โพสต์รูปเป็นรูปที่เขาในแอบถ่ายสตาร์แต่ด้านหลังนั้นมีดวงวิญญาณเต็มไปหมดเลยซึ่งอ้วนก็บอกว่าเธอไม่อยากจะเรียนที่นี่แล้วแต่ว่าสตาร์ก็บอกว่ารับปากกับเธอแล้วไม่ใช่เหรอเธอจึงบังคับให้อ้วนนั้นไปเรียนกับเธอหลังจากเรียนกันเสร็จทั้งสองคนก็กำลังจะกลับแต่ว่าก็เที่ยงคืนพอดีอ้วนนั้นวิ่งหนีไปคุณที่เข้ามาพอดีซึ่งบอกกับสตาร์ว่าให้ตามเขามาซึ่งขณะนั้นสตาร์เธอก็ไม่รู้ว่ามีวิญญาณนั้นเดินเพ่นพ่านไปเต็มไปหมดส่วนอ้วนที่วิ่งหนีออกมาที่ด้านนอกเธอกลับพบว่ามีวิญญาณหญิงสาวมานอนอยู่ตรงบันไดซึ่งเธอก็พยายามหนีจนพลาดตกลงมาจากบันไดซึ่งคุณก็บอกกับสตาร์ไปว่าเขาอยากให้สตาร์นั้นตั้งใจเรียนมากกว่านี้และอยากให้จริงจังกับการเรียนและเขาก็บอกกับสตาร์ว่าเดี๋ยวเขาจะเป็นคนติวให้กับสตาร์เองหลังจากนั้นในกลุ่มก็เหลือเพียงแค่สตาร์คนเดียวที่ต้องมานั่งเรียนกับคุณหลังจากที่เรียนเสร็จสตาร์กับคุณกำลังจะออกไปจากที่นี่แต่ว่าสตาร์นั้นลืมสมุดเอาไว้เธอจึงวิ่งย้อนกลับไปแต่นั่นมันก็เที่ยงคืนพอดีแล้วเมื่อเธอนั้นกลับเข้าไปในห้องศูนย์เธอกลับพบว่าในห้องนี้มันมีไฟไหม้เต็มไปหมดเลยและขณะนั้นเองก็มีดวงวิญญาณนักศึกษานั้นเข้ามาในห้องศูนย์นั้นเต็มไปหมดเลยสตาร์เธอจึงขอร้องให้คุณนั้นเข้ามาช่วยเธอแต่เมื่อคุณนั้นเดินเข้ามาในห้องศูนย์ใบหน้าของเขากลับมีไฟลุกขึ้นจึงทำให้สตาร์ได้รู้ว่าคุณนั้นเป็นดวงวิญญาณไม่ต่างจากคนอื่นเลยและสตาร์เธอก็มาฟื้นที่โรงพยาบาลเธอจึงเอารูปที่เธอนั้นเคยถ่ายเซลฟี่กับคุณเอาไว้มาดูแต่กลับพบว่ามันไม่มีใบหน้าของคุณอยู่ในเฟรมนั้นด้วยซึ่งท่านรองก็ได้มาเยี่ยมสตาร์แล้วก็มาเล่าเรื่องของดวงวิญญาณที่นั่นให้กับเธอได้ฟังสตาร์จึงถามไปว่านี่เป็นฝีมือของรองใช่ไหมที่ต้องการให้พวกเธอนั้นไปเรียนในห้องผีสิงรองจึงเล่าให้ฟังว่ามันเป็นเรื่องราวตั้งแต่ในอดีตแล้วเขาเคยนัดเพื่อนของเขานั่นคือคุณนั่นเองมาติวกันที่ห้องศูนย์นี้แต่ว่าเขานั้นกลับลืมเวลาเขาจึงมาช้าแต่เมื่อมาถึงเขากลับพบว่าห้องศูนย์นั้นไฟไหม้แล้วก็คนในห้องนั้นก็เสียชีวิตไปทั้งหมดซึ่งตัวท่านรองนั้นก็เสียใจเป็นอย่างมากแต่เขาก็สามารถตั้งใจเรียนจนสามารถกลายเป็นครูสอนภาษาอังกฤษได้สตาร์จึงถามไปว่าเพื่อนของรองก็คือคุณใช่ไหม เธอนั้นเจอคุณ ซึ่งสตาร์ก็คิดว่าเธอนั้นต้องสอบที่ห้องศูนย์ให้ได้ เพื่อให้ทุกดวงวิญญาณมาสอบกับเธอ ทุกคนจะได้จบไปพร้อมๆกัน ดวงวิญญาณจะได้หมดห่วง เธอจึงไปบอกกับอ้วน แล้วก็บอกกับพวกรุ่นพี่หมูหมึกกุ้ง ว่าให้มาสอบกับพวกเธอ แต่พวกเขาก็ไม่มีใครเอาด้วยเลย แม้ว่าสตาร์จะดราม่าว่าคิดว่าเราเป็นเพื่อนกันซะอีก แต่ก็ไม่มีใครเอาด้วยกับเธอ เรื่องราวตัดมาในวันที่ทุกคนนั้นกำลังจะจบแล้ว พวกเขามาถ่ายรูปกันตรงลานบายเนีย ซึ่งตัวของอ้วนนั้นก็มาถ่ายรูปกับเพื่อนๆ แต่ก็ไม่มีใครจะอยากถ่ายกับเธอเลย เพราะเธอนั้นไม่ได้จบด้วย รวมถึงสตาร์ที่ก็ไม่ได้ไปถ่ายรูปกับเพื่อนๆ แม้ว่าเพื่อนๆนั้นจะอยากให้สตาร์นั้นมาถ่ายรูปด้วยก็ตาม ซึ่งคนที่ไม่ได้จบไปก็มีพวกที่ไปเรียนซ่อมในห้องศูนย์เท่านั้น สตาร์จึงไปบอกกับรองว่า เธอยังไงก็จะสอบให้ได้ ให้รองนั้นช่วยจัดสอบให้กับเธอด้วย พอดวงวิญญาณทุกดวงจะได้จบไปพร้อมๆกัน แต่ก็ไม่ใช่เพียงแค่สตาร์คนเดียว เพราะว่าหลังจากนั้นหมูหมึกกุ้งโอ แล้วก็อ้วน ทุกคนนั้นก็มาสอบกับสตาร์ด้วย แม้จะมีความหวาดกลัวแค่ไหนก็ตาม พวกเขาเข้ามาสอบที่นี่ ซึ่งคุณก็มาด้วย หลังจากนั้นทุกคนก็ได้เริ่มสอบ แต่จู่ๆนาฬิกาที่นี่มันกลับเดินไวจนไปถึงเที่ยงคืนพอดี รองจึงบอกไปว่าให้รีบเอากระดาษข้อสอบไปแจกในทุกๆโต๊ะ และไม่ทันไร ไฟก็ไหม้ห้องศูนย์นั้นเต็มไปหมด ตัวของคุณก็กำลังจะไฟลุก สตาร์จึงเอาที่ดับเพลิงมาดับไฟให้กับคุณ หลังจากนั้นดวงวิญญาณก็เข้ามาร่วมกันสอบกับทุกๆคน ซึ่งหมูหมึกกุ้งเขาก็ไม่อยู่แล้ว เขาจะวิ่งหนี แต่ประตูมันก็เปิดไม่ได้ รองจึงบอกว่าถ้าสอบไม่เสร็จก็ออกไปจากที่นี่ไม่ได้หรอก ขณะนั้นเอง วิญญาณที่เคยอ้วกใส่หน้าสามคนนี้ ก็ได้อ้วกใส่หน้าพวกเขาอีก คุณจึงบอกว่ารีบมาสอบให้เสร็จถึงจะสามารถออกจากห้องนี้ได้ ทุกคนจึงรีบมาทำข้อสอบแบบลวกๆ แล้วก็ไปส่งกับรอง ซึ่งตัวของคุณไฟก็กำลังลุกขึ้นเรื่อยๆ แต่ว่าดับเพลิงมันใช้ไม่ได้แล้วตอนนี้ สตาร์จึงอาสาทำข้อสอบให้กับคุณ เพื่อไม่ให้ไฟไหม้ข้อสอบ ขณะนั้นเอง หลอดไฟที่อยู่ด้านบน มันก็กำลังจะตกใส่สตาร์ แต่ว่าเพื่อนๆนั้นก็มาช่วยเอาไว้ ทำให้สตาร์นั้นทำข้อสอบให้กับคุณเสร็จพอดี เธอไปส่งให้รองได้ทันเวลา หลังจากนั้นห้องศูนย์ผีสิงนี่ พวกผีก็กลับหายไปจนหมด และพวกเขาก็ได้จบพร้อมๆกัน ซึ่งขณะในวันที่พวกเขานั้นมาถ่ายเซลฟี่กันในวันรับปริญญา วิญญาณของคุณก็มาร่วมเซลฟี่อยู่ในเฟรมนี้ด้วย และเรื่องราวมหาลัยเที่ยงคืนก็ได้จบลง ซึ่งเรื่องนี้นะครับ นอกเหนือจากความสยองขวัญและความตลกแล้ว เพราะว่ามันปะปน comedy ด้วยนะครับ เรื่องราวเนี่ยก็แฝงไปด้วยความรักของกลุ่มเพื่อนด้วยนะครับ ถึงแม้ว่าสตาร์เนี่ยเธอจะมีเพื่อนอยู่แล้ว แต่ว่าเธอเนี่ยได้มาเจอเพื่อนแท้เป็นเพื่อนในกลุ่มที่มาเรียนซ่อมนะครับ ถึงแม้ทุกคนเนี่ยจะไม่ได้เด่นดังเหมือนกับเธอ แต่ว่าทุกคนนั้นก็มีความจริงใจให้กับสตาร์นั่นเองนะครับ ซึ่งเรื่องนี้พล็อตไม่ได้งงนะครับผม เป็นเพียงแค่ดวงวิญญาณเนี่ยที่เสียชีวิตไปในห้องศูนย์และมีห่วง เพราะว่าพวกเขาเรียนไม่จบ จึงต้องการมาสอบให้เหมือนแบบหมดห่วงแล้วก็เรียนจบไปกับทุกคนนะครับ จึงเหมือนการมาทำอะไรเดิมๆซ้ำๆจนกว่าจะหมดห่วงนั่นเอง ซึ่งพวกของสตาร์เนี่ยก็ต้องมาแก้ห่วงให้กับดวงวิญญาณพวกนี้จนสุดท้ายพวกเขาก็ทำสำเร็จนะครับ เนื้อหาในคลิปนี้ถ้าผิดพลาดประการใด ผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์กันด้วย และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ
อยู่จะเคียงคู่เธออย่างนี้ตลอดไป ตราบสิ้นลมหายใจของฉันจะมีเพียงเธอ